พ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ที่เก่าที่เดิมที่ร้านพ่อบุตร วันนี้ได้เจ้า isuzu dragon eye Cab นะครับ มานำเสนอให้กับผู้ชมได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ คันนี้เป็น Dragon Eye ปี 2001 นะครับ เครื่อง 3,000 คันนี้แปลงปั๊มเป็นปั๊มสายแล้วนะครับ เอาไปใช้งานกันยาวๆได้เลยนะครับผม คันนี้เราเปิดอยู่ที่ 89,000 บาทนะครับผม ราคา 89,000 บาท ราคานี้พร้อมโอนให้ด้วยนะครับผม อยู่ไม่ไกลจากตัวจังหวัดขอนแก่นเราส่งให้ฟรีนะครับผม จบทุกอย่างที่ราคานี้เลยนะครับ 89,000 บาท รถคันนี้ขับขี่ดีนะครับ ช่วงลงช่วงล่างดี คัสซีสวย รถได้เดิมนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะ ภายในสวยแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาชมรายละเอียดของรถคันนี้นะครับผม ราคา 89,000 จะคุ้มไม่คุ้ม ดูด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวดูรอบคันก่อนนะครับ สีสันโดยรวมก็ยังดูดีอยู่นะครับ ไฟหน้าเป็นไฟซีนอนนะครับผม เป็นโฉมสุดท้ายนะครับ ก่อนเป็น D-Max นะ สีโดยรวมก็ถือว่ายังสวยนะครับ ใครที่หารถราคาไม่ข้ามแสนนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับผม ราคา 89,000 บาทนะล้อแม็กเดิมๆนะครับ โรงงานตรงรุ่นนะครับ ยางดีทั้ง 4 เส้นนะครับให้ดูรอบคันก่อนนะ เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวจะให้ดูแบบชัดๆนะครับผม เครื่อง 3,000 เทอร์โบนะครับผม ดูยางนะครับ นี่ยางดอกลึกๆนะครับ ใช้งานกันยาวๆนะครับ ยางขอบ 15 นะครับผม คัดซีสวยนะ นี่ คัดซีสวยไม่มีผุไม่มีดามนะครับผมให้ดูกัน ยางดีทั้ง 4 เส้นนะครับ ช่วงล่างดีนะครับผม รถได้บางนะครับ รถได้บางนะครับ สีสันก็มีขีดข่วนบ้างตามการใช้งานนะครับผม ดูภายในสวยๆนะครับ แผงประตูสวยนะครับผม กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับผม ถือว่าสวยนะครับผมเนี่ย พวงมาลัยเดิมๆนะครับ Dragon Eye คอนโซลสวยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ คันนี้มีกล้องหน้ารถให้ด้วยนะครับ กล้องใช้งานได้ปกตินะครับ กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ กระจกมองหลังใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีแตกนะครับผม แอร์เย็นเจี๊ยบเลยคันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบเลย ช่องแอร์สวยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ วิทยุฟังได้ปกตินะครับ หัวเกียร์เดิมๆ5เกียร์นะครับ6เกียร์ถอยนะครับผม เกียร์เข้านิ่มไม่หลุดนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ1 2 3 4 5เข้านิ่มได้หมดนะครับ ไม่หลุดนะ คอนโซลสวยนะครับผมนี่ รถขับขี่ดีเลยนะครับ ขับนิ่มนะครับผม นี่หน้าปัดเรือนไม้ยังสวยงามอยู่นะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับผม เบรกมือใช้งานได้ปกตินะนี่ เบรกมือใช้งานได้ปกติ ที่เก็บของไม่มีหักนะครับ นี่ ไม่มีหักนะครับผมเดิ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 ม เบาะสวยนะครับ เบาะสวยนะนี่ เจ้าของรถใส่เป็นผ้า หุ้มเบาะมานะครับนี่ เบาะปรับเอนนอนได้ปกตินะครับผม เบาะแคบ สวยนะครับ นี่ภายในสวยนะ ใครที่ชอบรุ่นนี้อยู่นะครับไม่ควรพลาดนะจ๊ะ แต่คันนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ 3,000 เทอร์โบปั๊มสายนะ หลังคาสวยนะครับ หลังคาสวยไม่มีขาดนะครับผม นี่ บังแดดยังใช้งานได้ปกตินะนี่ โครงสร้างเดิมๆนะครับนี่ โครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีพลิกไม่มีคว่ำไม่มีหงายนะครับรถได้เดิมนะครับผม สติกเกอร์เดิม เติมลมยังอยู่ครบนะครับผม นี่เป็นคล้ายๆเป็นสเกิร์ต ตรงนี้ก็จะมีรอยแตกๆนิดนึงนะครับผม นี่ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับผม ดูด้านหลังนะครับไฟท้ายสวยนะครับ Dragon Power นี่ 3,000 เทอร์โบ ฝาท้ายสวยนะครับไม่มีรอยนะครับปิดเปิดได้ปกตินะครับผม นี่ แม็กไลเนอร์มีครบนะครับ นี่ ท้ายเดิมนะครับนี่เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับเนี่ย ท้ายเดิมนะ ใครหารถราคาไม่ข้ามแสนนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับผมนี่ ราคา 89,000 บาทปิดเลย ราคา 89,000 บาทนะครับผม นี่ ยางฝั่งซ้ายนะครับดอกลึกๆนะครับผม ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับผมตรงรุ่นนะครับผม คัดซีสวยนะนี่ คัดซีไม่มีผุนะครับไม่มีดามนะครับผม รถก็ได้บาง กระจกไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผม นี่เบาะ โครงสร้างฝั่งนี้นะครับเดิมนะครับเนี่ยเดิมหมดเลย นี่ เดิมๆนะครับ เจ้าของรถดูแลรถดีนะครับ สะอาดนะครับ กลิ่นหอมยังอยู่นะครับผม ถือว่าแกดูแลรถดีเลยนะครับเจ้าของเดิมเนี่ย แกเก็บของ อยู่ครบนะครับ คันนี้ภาษีขาดปี 69 นะครับผมใช้งานกันยาวๆเลยนะครับผม ราคา 89,000 บาท พร้อมโอนให้ด้วย จบที่เราเบาที่สุดนะจ๊ะ อยู่ไม่ไกลจากตัวจังหวัดขอนแก่นส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับผม นี่รถเดิมๆนะจ๊ะรถเดิมๆ รถก็เคยผ่านการทำสีมาแล้วนะครับแต่รถได้เดิมนะครับไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะจ๊ะ แผงประตูสวยๆนี่ มือเปิด ไม่หักนะปุ่ม กระจกไฟฟ้าใช้งานปกตินะ ปิดดูสิ นี่ ปิดนิ่มนะครับผม นี่มือเปิด ไม่หักนะ กระจกเดิมๆโรงงานนะครับผม ตัว SLX นะครับผม นี่ 2569 นะครับ ปีหน้า หลังคาสวยนะครับนี่ หลังคาสวยนะครับ ดูห้องเครื่องนะครับผม นี่แก้มก็เดิมๆแล้วเนี่ย คานหน้าเดิมนะครับเม็ดอาร์คยังสวยอยู่นะครับผม คานหน้าเดิมๆนะ เพจเดิมนะครับผม คันนี้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับไอไม่มีขับดีดี isuzu dragon eye นี่ เครื่อง 3,000 เทอร์โบนะครับผม เครื่องแห้งๆนะครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับผม ระบบไฟต่างๆใช้งานได้สมบูรณ์นะครับไดชงไดชาร์จ ใช้งานได้ปกตินะจ๊ะ นี่ ปั๊มสายนะ นี่ครับ แผ่นกันความร้อนเดิมๆนะครับแต่ก็เริ่มหลุดลุ่ยแล้วนะครับตามอายุของรถนะครับผม สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับนี่สติกเกอร์นะ ฝากระโปรงเดิมนะครับ อาจจะเคยถอดทำสีมาแล้วนะครับผม อ่ะสตาร์ทเครื่องหน่อย เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผม นี่กระปุกเติมน้ำมัน power นะครับผม ให้ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เงียบ เดี๋ยวดูระบบน้ำนะครับน้ำนิ่งๆนะจ๊ะ ระบบน้ำสมบูรณ์นะครับน้ำไม่ดันนะครับผม รถขับขี่ดีขับทางไกลสบายหายห่วงครับผม ไม่มีไอนะจ๊ะ เสียงเครื่องเพราะมากครับ เอาไปใช้งานกันยาวๆครับสภาพเครื่องถือว่าสมบูรณ์เลยคันนี้ แต่แปลงปั๊มสายมาแล้วนะครับ ปิดเลย แปลงเป็นปั๊มสายมาแล้วนะครับนน ตัวนี้จะเป็นปั๊มไฟฟ้าเดิมๆนะครับ แต่ปั๊มไฟฟ้านานๆก็จะมีปัญหานะครับผม เจ้าของเลยเปลี่ยนเป็นปั๊มสายนะครับทีนี้ก็ใช้งานกันเลยครับยาวๆไปเลย ครับ รถขับดีนะครับขับดีขับนิ่มนะช่วงลงช่วงล่างดีเลยคันนี้ ไฟหน้าเป็นไฟ เนี่ยนะครับไฟซีนอนเดิมๆจากโรงงานนะครับเนี่ย ไฟลงไฟหน้าติดครบหมดนะครับไฟลงไฟเลี้ยวข้างล่างติดครบนะครับ มีสปอตไลท์ให้ด้วยนะครับคู่หนึ่งเล็กๆนะ นี่ไฟหน้าเป็นไฟ ซีนอนนะครับผมรุ่นนี้ ติดครบหมดนะครับ กันชนก็จะมีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับผมนี่ให้ดูนะ นี่ ยางหน้า นี่ ไฟเลี้ยวติดครบหมดนะครับผม เดี๋ยวให้ดูแอร์ กระจกข้างปรับไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะครับกระจกข้างปรับไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะครับ นี่เปิดแอร์แล้วนะครับแอร์เย็นฉ่ำ นี่กล้องนะครับกล้องใช้งานได้นะเนี่ย กล้องเปิดทำงานแล้วนะครับผมเนี่ย นี่แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับผม รับประกันความเย็นแน่นอนคันนี้ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้หมดนะครับผม ไฟท้ายก็ ติดหมดนะครับนี่ไฟเลี้ยว ไฟท้ายติดครบหมดนะครับผม ดูมุมกว้างๆนะครับ ส่วนทรงองเอวก็ถือว่าสวยนะครับดากอนนะ เป็นรถที่ยังนิยมใช้ กันอยู่นะครับยังหาใช้กันอยู่นะครับดากอนนะ คันนี้ราคา 89,000 บาทนะครับผม ใครหารถไม่ข้ามแสนเอาไปใช้งานนะครับผม ชมคลิปแล้วลองพิจารณาดูนะครับผมราคานี้คุ้มไม่คุ้มนะครับผม ราคา 89,000 บาท พร้อมโอนเปลี่ยนชื่อให้ลูกค้าเสร็จสรรพเรียบร้อย ไม่ไกลจากตัวจังหวัดขอนแก่นเราส่งให้ฟรีนะครับผม เครื่อง 3,000 ถามว่ากินน้ำมันไหม กินน้ำมันแน่นอนครับผม แต่ถ้าขับไม่เร็วมันก็ไม่กินนะครับ ขับ 80-90 ก็ไม่กินนะครับ ก็เหมือนรถทั่วไปนะครับผม รถอายุขนาดนี้เราก็ขับใช้งานกันแบบเรื่อยๆไปเรื่อยๆช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับ เพราะรถมันรถเก่าเนาะ ถ้าอยากไปแบบรวดเร็วก็ต้องซื้อรถใหม่ๆ แล้วก็ราคาที่มันแพงกว่านี้นะครับผม ร้านเราตั้งอยู่ทางเลี่ยงเมืองนะครับ อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ พิมพ์ใน Google พ่อบุตรรถบ้านเจอแน่นอนครับผม และเรารับแลกเปลี่ยนเทิร์นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์มือสองที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกชนิดด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการรับชมคลิปของพ่อบุตรรถบ้านด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามด้วยนะครับผม ชอบแล้วทักรักแล้วโทรมาเลยนะครับ พ่อบุตรรถบ้าน สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ